ไม่ว่างแต่ตัวว่าง EP 2นะฮะทับสองนะฮะเอ้ย EP กี่ไม่รู้เลยนะครับจะไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานเลยตอนนี้กำลังขับรถวีบากนะฮะในขณะที่คนนั้นกำลังนั่งอยู่นะฮะผมไม่ได้อยากจะล้อเลีเยนเขานะฮะเฮ้ย <Hey. S 2> มองพ่องนี่คือธรรมชาตินะฮะธรรมชาติที่อะไรมีิูบงังโอ้ <laughs> กองหน้ามันอวยวู่กล้องหลังก็งนั่งไปอยู่ตรงผมช่วยของโทรศัพท์อ้ไม่ว่างอ้ my god ตกใจหมดเลยอย่างวะคนข้างหลังนะครับไม่ใช่ผมนะครับมมกกไปลงของขึ้นยังไงดูของขึ้นยังไงครับจังหวะนี้ อไไมเดนเรบ้านนูก็หอนะครับอีสันนังเมมวนไม้เดินเร็วเียไปน้าลบ้านนู้นกะบอนะครัอีสันนั่นเร<ม>็ต้นไม้เดินคร,ครม่เคยเหปน,นู้ครับตอนนี้ผนกายอยนะครับ <c oughs> ใครเห็นเล็วคอมเมนต์มวเอกไน่อยนะ มังกรอยู่ต้นหนึ่งแต่จะไม่เห็นเพรามันอยู่ไกลนิดนึงนะกล้องมันถ่ายไม่ถึงนะฮะสายตาบู้บินนะคะเออ่นไงอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้ครับต่งไหครับเห็นแล้วยังครับอนนั่ไงตรงปากนะครับในดู่นครับนด้นสองครับข้างหลังอาจจะเป็นวิ่งผมก็ได้นะครับโอ้ในนั้นสองเห็นแล้วครับโอ้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมวงกลมมาให้นะครับว่าตรงนั้นคล้ายๆมังกร เนคนกักมือเรียกนะฮะเป็นผู้ชายผู้หญิงผมก็ไม่ทราบนะฮะผมก็ขับรถอยู่กับเพื่อนอยู่แต่พอผมเดินไปหาเท่านั้นแหละผมก็บอกเขาก็บอกก็บอกว่าอยากกลับบ้านด้วยไปส่งให้หน่อยได้ไหม,มก็บอกว่าได้มาเลยบ้านคุณไปทางไหนผมก็เลยรับเขาเนี่ยแหละฮะพา,ากลับบ้านไปพอผมขับไปได้สักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าทำไมมันว่าบิวสลังเหมือนว่างเปล่าพอผมหันหลังไปเท่านั้นแหละอา้าว คนที่ผมพาคนคนนี้กลับบ้านไปหายไปไหนก็ไม่รู้ผมก็เขออาอาจจะกระโดดรถหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันผมผมก็หยุดรถจอดรถพอผมเดินไปนอรอบๆก็เรียกเรียกผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นแหละพอผมเรียกปุ๊บไม่มีเสียงเลยผมก็คิดว่าอจาอจจะอาจจะเป็นเร่องเบอเจอก็ได้ผมก็คิดในใจว่าผีจะต้องไม่มีในโลกนะไม่ใช่ครับพี การกับกันพรกเราก็เห็นกันทั้งรถเลยนะครับไม่รู้ตาบานหรือเปล่าแตก็เห็นกันทั้งคันรถเลยนะครับผมขับรถผมก็ขับรถไปผมกลับไปปุ๊บเจอคนกวักมือเรียกค่ะแต่เป็นคนเดิมหรือว่าเป็นคนอื่นผมก็ไม่รู้ครับผมก็เริ่มสงสัยเลยว่าเอ๊ะเราเจอเขาเมื่อกี้นี่อาจจะเป็นคนละคนหรือเปล่าถ้าเป็นคนเดียวกันผมก็สันนิษฐานได้เลยว่าเขาอาจจะเป็นโอ้ยผมไม่เชื่อเรื่องผีหรอก ผมไปหาคนนั้นแหลกเขาก็กวักมือเรียกเลยไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมเขาพูดประโยคเดียวกันเหมือนที่ผมเจอคนแรกเลยก็ไม่ได้คิดอะไรมากมก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวพาไปส่งที่บ้านให้นะพอผมพอผมระหว่างขับรถกำลังพาเขาไปส่งที่บ้านผมไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนก็โอ้ว่างเราเนี่ยผมมองกระจกตรงนี้ครับคนที่นั่งมาด้วยด้านหลังหายฮะ ออแล้วพอไปสักแป๊บที่บนศาลพ่อตาคนตรงที่แล้วทุกคนเดอนคิดไปดูก็ได้นะครับ